ไพ่หมอดาวนะคะ จะให้คำแนะนำอะไรกับคุณสำหรับหนุ่มสาวนะคะ ที่มีปัญหากันแล้วชอบบล็อกกันนะคะสำหรับใครที่โดนบล็อกหรือนะคะ ส่งอะไรไปแล้วคนรักของคุณหรือคนคุยของคุณเนี่ยอ่านแล้วไม่ตอบนะคะ เราจะรับมือยังไง เราจะแก้ไขสถานการณ์นี้ยังไงนะคะสำหรับที่โดนบล็อกหรืออ่านแล้วไม่ตอบนะคะ เรามาดูกันนะไพ่หมอดาวจะแนะนำยังไงนะ ทำตัวเองให้มีความสุขนะ ในเมื่อเขาบล็อกใช่ไหม เราจะแก้เผ็ดยังไง หรือจะแก้สถานการณ์นี้อย่างไร นะคะ อ่ะ ไพ่หมอดาวบอกว่าไม่ต้องไปสนนะคะ ให้รักตัวเองให้มากๆ ให้เป็นคนใหม่นะคะทำตัวเองให้สวยให้สดใสให้ร่าเริง รับรองว่าคนที่บล็อกคุณเนี่ย ยังไงก็อดมาดูคุณไม่ได้หรอก ในเมื่อเขาบล็อกไปแล้วนะคะ แล้วเขามาส่องคุณแล้วเห็นคุณมีความสุขเนี่ยค่ะ เขาจะร้อนเองค่ะนะ แล้วถ้าคุณนะคะ รักตัวเองมากพอนะคะ ไม่คุยไม่เป็นไรบล็อกไม่เป็นไรนะคะ ฉันจะเป็นคนใหม่ที่สดใสนะคะ โชว์ความสุขให้เขาดูไปเลยช้านะคะ แล้วก็ทำตัวเองให้สวยขึ้น ให้มีความสุขขึ้น แล้วรีบหาคนคุยคนใหม่นะคะ เปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ มองโลก ให้สวยงามนะคะ ไม่ต้องไปสนใจว่าเขาจะไปไหน เขาจะบล็อกไป ในเมื่อที่เขาบล็อกเราหรือเลิกคุยกับเรา แสดงว่าเขาไม่ได้เลือกเรา แสดงว่าเขาไม่ได้เลือกเราแล้วนะคะ เขาไม่ได้อยากจะเห็นเราแล้ว แต่รับรองเถอะว่าคนที่บล็อกคุณน่ะ ยังไงก็อดมาส่องคุณไม่ได้ คุณก็โชว์ไปความสุขไปเลยสิคะ เป็นคนใหม่ให้เขาดูไปเลยว่า ในเมื่อคุณไม่เลือกฉัน ฉันก็ มีความสุขได้ มีคนอื่นที่เขา เห็นคุณค่าในตัวฉันมากมายค่ะไพ่แนะนำหมอดาวว่าโชว์ความสุขให้เขาดูเลยค่ะ รับรองว่าต่อให้เขาบล็อกคุณหรือเงียบหายไปยังไงเขาก็อดมาส่องดูคุณไม่ได้หรอกค่ะ เชื่อเถอะนะ